สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สิบเลขขายดีงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองแปด หกแปด ห้าสอง หกห้า สองศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปด แปดเก้า สี่เจ็ด สองหก เลขมงคลรัชกาลที่สิบ สองแปด หกแปด หนึ่งศูนย์ เจ็ดสองแปด เจ็ดหกแปด สี่เก้าห้า เก้าศูนย์สี่ เลขมงคลพระพันปี แปดเจ็ด สิบสอง สิงหา สองสี่เจ็ดห้า เลขมงคลฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ หกสิบสาม ปี เลขดังแม่น้ำหนึ่ง หกห้า ห้าสอง หกห้าสอง หกสองห้า สองหกห้า สองห้าหก ห้าสองหก ห้าหกสอง เสี่ยโลงน้ำถูกหวย สามสิบสาม งวด สองศูนย์ ห้าสองศูนย์ มาตามสัญญา หนึ่งสี่เจ็ด ฝันเป็นจริง ห้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด ไหโบราณปู่นาคราช เก้าสองห้า เพชรก้า เจ็ดแปดหนึ่งสาม ทะเบียนรถนายก สี่กตสองเก้า กตห้าเก้าเก้าห้า บ้านไผ่เมืองพล สองสี่ สองห้า สามสี่ สามห้า หกสี่ หกห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า คำชะโนด หนึ่งเก้าสี่หนึ่งสี่ แม่นมากขั้นเทพ ให้เด่นสอง ชุดสองตัว สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเจ็ด สองแปด ตังกวยบนให้เด่นศูนย์ ศูนย์เก้า สองศูนย์ หนึ่งศูนย์ ล่างให้เด่นสี่ ชุดสองตัว สี่สาม สี่แปด ห้าสี่ เลขตาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม สองแปด ห้าเก้า แปดเก้า เขาบอกว่าบนเด่นสองกับสาม ล่างเด่นหกกับห้า อาจารย์กอชุดสามตัว สองหนึ่งแปด เก้าห้าสอง ห้าสี่หก ชุดสองตัว หนึ่งแปด สองหนึ่ง สี่หก ห้าสอง ห้าสี่ หกสี่ หกห้า แปดสอง เก้าสอง เก้าห้า ระวังเบิ้ล ห้าห้า หกหก เก้าเก้า ลาภลอยให้ชุดสองตัวบน เจ็ดสี่ หนึ่งสี่ เจ็ดเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดหก หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด ชุดสามตัว แปดเจ็ดเจ็ด แปดหนึ่งเจ็ด ล่าง หกเจ็ด เก้าเจ็ด หกสอง หกแปด หกหก เก้าหก เก้าแปด เก้าสอง ม้าสีหมอกให้เด่นบน สองกับหก ชุดสองตัว สองศูนย์ สองสาม หกศูนย์ หกสาม ล่างให้เด่นสี่กับห้า ชุดสองตัว สี่สอง สี่หก ห้าสอง ห้าหก ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม สิบเลขขายดีของแม่จำเนียร ห้าแปด เข้าสองตัวบน นำแม่จำเนียรมาเทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้งสามสำนัก สี่ชุดคือ สองแปด หกแปด หกห้า เจ็ดแปด ชุดตัวเลขที่ชนกันสองสำนัก มี ห้าสอง สองศูนย์ สองหก ชนกับโอเคลอตเตอรี่ สำหรับ สองหก โอเคลอตเตอรี่เป็น หกสอง แปดเก้า ชนกับแม่ทำเนียร ชุดตัวเลขที่ไม่ชนกับสำนักใดเลยมีสองชุดคือ เจ็ดเก้า สี่เจ็ด
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ